สวัสดีครับวันนี้พบกับที่ดินเติ้ลสุพรรณบุรีนะครับวันนี้เราพามาชมแปลงผ่อนกันแปลงนี้นะครับอยู่ที่หมู่บ้านนะครับ ทะเลบวชอำเภอดอนเจดีย์นะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ก็ไปชมกันเลยตอนนี้นะครับผมยืนอยู่ ตรงด้านหน้าแปลงนะครับ ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เป็นล็อกที่1นะครับเป็นล็อกที่1นะครับ เป็นล็อกที่1ก็ถนนตรงหินคุกเนี่ยถนนด้านหน้าเป็นถนนบดอัดนะครับก็อนาคตเนี่ยก็จะทำถนนลาดยางนะครับเพราะว่าถนนลาดยางอยู่ตรงนี้ จะห่างถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ย3024เนี่ยประมาณ300 เมตรนะครับห่าง300 เมตร ก็แปลงนี้นะครับเป็นล็อกที่1นะครับที่ผมชี้ไป หน้ากว้างก็ประมาณ19 เมตรแต่ถ้าด้านหลังอะลึก ด้านหลังจะกว้าง4 เมตรนะครับจะเป็นแนวหน้ากว้างนะครับถมดินแล้วนะครับล็อกที่1และล็อกที่2ล็อกที่2จะหน้ากว้าง12 เมตรนะครับ12 เมตรทุกล็อกเลยหน้ากว้าง12 เมตร2 1 กับ 2นะครับที่ถมแล้วราคาผ่อนก็จะอยู่ที่ 5,500 บาท72 งวดนะครับ 5,500 บาท72 งวดแล้วก็ล็อกถัดไปเป็นล็อกที่3ที่ยังไม่ได้ถมนะครับเราก็จะผ่อนอยู่ที่ 4,900 บาทครับ72 งวดเท่ากันนะครับแล้วก็จะมีล็อกตรงหัวมุมด้านนู้นเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะแปลงนี้นะครับห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ ประมาณ127 กิโลนะครับ127 กิโลห่างตัวเมืองสุพรรณ37 กิโลนะครับห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากตัวอำเภอดอนเจดีย์8 กิโลเมตรครับ ถนนเส้นหลักนะครับ ที่มีรถวิ่งอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ถ้ามองที่ตรงแปลงนี้ก็จะเห็นเลยเห็นเป็นถนนเส้นหลักอยู่ ก็ แปลงนี้นะครับก็จะหน้ากว้างทั้งหมดเนี่ยจากล็อกที่3ไปเนี่ยถึงล็อกที่8เลยก็จะหน้ากว้างประมาณ12 เมตร12 เมตรนะครับลึกประมาณ12 เมตร 4,900 บาทนะครับ72 ขวดน้ำประปาสามารถดึงใช้ เข้าใช้งานได้เลยน้ำประปาไฟฟ้า สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลย เพราะน้ำประปามีเรียบร้อยไฟฟ้ามีเรียบร้อยครับเดินเรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ที่ผมเดินมาก็จะเป็นแปลงที่5แล้วนะครับ เป็นล็อกที่5แล้วล็อกที่5แล้วหน้ากว้างครับเดี๋ยวผมพาดูหน้ากว้างกัน พาเดินทุกล็อก อันนี้นี่ครับระหว่างเสานี้ ถึงเสานี้นะครับ ก็จะลึกเข้าไปตรงเสาด้านท้ายนู่นเลยที่มี2เสาระหว่างกันอยู่ครับ ลึกมากครับหน้ากำลังสวยพอดีเลยสามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยนะครับ แปลงผ่อนของเราก็จะเข้าใช้พื้นที่ได้เลยนะครับ เข้าใช้พื้นที่ได้เลยเริ่มผ่อนฟรีดาวนะครับแปลงนี้ฟรีดาวเนาะแปลงนี้ฟรีดาว แปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับ อยู่ในชุมชนครับ อันนี้ผมจะพาไปดูถ้าแปลงที่8กัน ก็จะเป็นถนน2ด้าน 5,500 72 งวดนะครับแปลงนี้ 5,500 72 งวดเนี่ยจะมีอยู่3ล็อกนะครับ ถ้า 4,900 72 งวดนะจะมีอยู่5ล็อก อันนี้จะเป็นถนน2ด้านนะครับเนี่ยล็อกอันนี้ล็อกที่8นะครับ อันนี้ล็อกที่8จะเป็นถนน2ด้าน นี่ครับ จะเป็นถนน2ด้านนะครับผ่อนเดือนละ 5,500 72 งวด นี่ครับมีน้ำประปา มีให้เรียบร้อยครับ น้ำประปาไฟฟ้า อย่างกับฝั่งนี้อย่างกับหน้าแปลงที่ติดถนนทางด้านนี้ก็จะสามารถดึงไฟฟ้าเข้าใช้งานได้เลย ปักเสาที่บ้านแล้วก็สามารถดึงไฟฟ้าเข้าที่บ้านได้เลยนะครับ แปลงนี้น้ำประปามีให้นะครับ น้ำประปามีให้นะครับ จ่ายงวดแรกเข้าใช้พื้นที่ได้เลยสมมติลูกค้าผ่อน 4,900 เลือกล็อกที่ผ่อน 4,900 ลูกค้าจ่าย 4,900 เท่านั้นนะครับไม่ต้องดาวนะครับไม่ต้องค้ำจ่าย 4,900 ผ่อนอีก72 งวดสามารถโอนได้ทันทีนะครับโฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ โฉนดเป็นโฉนดคุดแดง เดี๋ยวผมจะขึ้นผังให้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผังที่หน้าคลิปให้นะครับ ผังนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นผังให้ แล้วก็ สามารถติดต่อผมได้ที่ 061 นะครับ 2323112 นะครับหรือว่าทักแอดไลน์หรือว่าทักข้อความเพจได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะครับ ไว้ให้ท้ายคลิปนี้ พื้นดินเราปรับแล้ว นี่ครับ อันนี้ดินเสมอถนนนะครับ ถมแล้วเสมอถนนเนาะล็อก 5,500 แต่แปลง 4,900 เนี่ย100 ตารางวาเนี่ย 4,900 ก็ ต่ำกว่าถนนไม่เยอะครับแถวนี้น้ำไม่ท่วมนะครับน้ำไม่ท่วม อยู่ใกล้ชุมชนนะครับ มีบ้านคนรอบข้างเลยครับมีบ้านคนรอบเลยเนาะ มีบ้านคนรอบไม่เปรี้ยวนะครับ นี่ครับ มีรถตู้และรถมินิบัสวิ่งผ่านนะครับสาย 69 กรุงเทพด่านช้างสามารถขึ้นที่สายใต้ใหม่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อนะครับสามารถโอนจองหรือว่านัดทำสัญญาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ